เขาบอกว่าเป็นแก๊งซึ่งอ้างว่าเป็นตำรวจ
ค่ะ
แล้วบุกเข้ามาเนี่ยนะฮะมาอุ้มแล้วก็ค้นด้วยใช่ไหม
อืม
เอาโทรศัพท์เข้าไปเนี่ยนะครับผู้ชมฮะโดยเหตุการณ์นี้ทางผู้เสียหายชื่อว่าคุณวีรพลไปแจ้งความกับตำรวจหนองปลือเดี๋ยวเปิดภาพผู้เสียหายขึ้นมาก่อนเขาบอกว่ามีกลุ่มชายฉกรรจ์ทั้งหมด3คนคุณผู้ชมฮะมีการอ้างตัวว่าเป็นตำรวจแล้วก็มีการค้นบ้านเขานอกจากจะเอาโทรศัพท์มือถือเข้าไปแล้วเห็นบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะมีการอุ้มเข้าไปอีกถูกไหมครับเมย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้เขาซ้อนรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็บอกเดี๋ยวจะค้นเรื่องยาเสพติดปรากฏว่าหลังจากนั้นมีการทำร้ายเขาและทำร้ายเขาเสร็จก่อนจะทิ้งมีการขู่ด้วยบอกว่าถ้าแจ้งความกูเป็นตำรวจเดี๋ยวมึงจะเจอหนักกว่านี้วันนี้มันมีวงจรปิดด้วยเพื่อจะดูว่าข้อเท็จจริงมันเกิดอะไรและเอ๊ะมันเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าอ่ะไหนดูวงจรปิดหน่อย
อืม ค่ะ วงจรปิดจะเห็นกลุ่มชายฉกรรจ์ค่ะขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดที่บ้านของทางด้านผู้เสียหายก็คือคุณวีรพลเนี่ยนะคะนี่จะเห็นลงมาแล้วค่ะทั้งหมด3คนด้วยกันแล้วก็จะเห็นวีรพลอยู่ในจุดนี้ด้วยมีการยืนคุยกันนะคะ
นี่
หลังจากนั้นค่ะหลังจากมีการยืนคุยกันในจุดนี้แล้ว ทางด้านของ
เห็นกระทืบไหมเนี่ย เห็นปะ
ไม่เห็นค่ะ
อ๋อเหรอโอ้มันดับไฟอะเม
ใช่
นี่ฮะมันดับไฟรถเลยอ่ะต่อครับนี่
ค่ะ อันนี้เป็นขาออกแล้วค่ะกลุ่มชายฉกรรจ์ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะแล้วมันอุ้มไปตอนนี้ป่ะ
คือมันไม่ได้อุ้มมันมีการทำร้ายร่างกายค่ะคือมีการกักเหมือนกับทำร้ายร่างกายเขาอ้างว่ากักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วพาไปค้นบ้านแล้วชิงโทรศัพท์มือถือขู่ห้ามแจ้งความ
นี่วีรพลไปแล้ว
อันนี้
เมื่อกี้นี้
ค่ะ
เดี๋ยวขอกลับไปเมื่อกี้นี่หน่อยเพราะอย่าลืมว่ามันมาอุ้มที่บ้าน
ใช่
เอามือถือเสร็จแล้วมาให้นั่งรถมอเตอร์ไซค์แล้วพอให้นั่งมอเตอร์ไซค์มันเอาไปไว้อีกบ้านหนึ่งและหลังจากนั้นมันกระทืบถูกไหมฮะนี่แล้วมันก็เอามาส่งแล้วมันก็ขู่มึงอย่าบอกใครนะกูเป็นตำรวจคุณผู้ชมฮะวันนี้ขอฟังเสียงวีรพลก่อนได้ไหมกับหลักฐานชิ้นนี้ยังไงก็รอดยากว่าถ้าเองเป็นตำรวจจริงกล้องจับหลาขนาดนี้นะฮะเอาเสียงวีรพลขึ้นมาคู่กับวงจรปิดหน่อยฮะฟังเสียงสัมภาษณ์วีรพลก่อน
ได้เอาปืนตีป่ะหรือว่าแค่ขู่เฉย
ปืนแค่จ่อขู่ครับ
เป็นโม่หรือแมกกาซีนที่เห็น
แม็กครับ จะยิงอย่างเดียวเลย
ตอนแรกเรื่องราวเป็นยังไงตั้งแต่แรกเลย
ตอนแรก ผมก็ ขับรถออกไปคือผม ก็จะไปรับ มิ้นท์แหละครับแล้ว
มิ้นคือแฟนเราใช่ไหม
แฟนผมครับคือ
อ่าฮะ
ผม คุยกันมานานแล้วครับ
ครับ
ผมไปถึงปุ๊บมิ้นท์เขาก็ให้ผมเข้าไปนั่งข้างในห้อง พอผมนั่งเสร็จ ก็ มีสามคนนี้เดินเข้ามาเลยครับ ปลอมว่าเป็นตำรวจด้วย
ใส่เสื้อกั๊กใส่อะไรไหม
ใช่ครับมีใส่เสื้อกั๊กคนหนึ่งครับ
ใส่เสื้อกั๊กคล้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจเลย
ใช่ครับ
ครับ
คนหนึ่งแล้วก็ ปลอมแบบว่าเฮ้ยหยุด นี่เป็น
บอกว่าเป็นตำรวจเลยอือ
ตำรวจ ใช่ครับเขาบอกเป็นตำรวจผมก็ไม่ได้อะไรครับ ผมก็เฉยพอพักมัน
คุณผู้ชมครับแล้วปรากฏว่าวันนี้หลังจากที่เราเห็นภาพวงจรปิดและไอ้แก๊งที่อ้างว่าเป็นตำรวจแล้วมาอุ้มเขาเนี่ยนะฮะเราก็ไปเจอทางด้านแม่ของคนเจ็บถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไปถามคุณป้าก็คือแม่ของวีรพลเนี่ยแหละว่าข้อที่จริงแล้วมันเกิดอะไรมันอ้างว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าคุณแม่บอกว่าเขาอ้างว่าเป็นตำรวจจริงๆแล้วบอกแม่แล้วแม่เชื่อได้ยังไงถึงปล่อยให้พวกนี้มาเดินเข้าบ้านแม่บอกว่าเขาอ้างว่าเขาจะมาขอค้นยาหลังจากนั้นเอ้าก็เมื่อเขาอ้างเป็นตำรวจแม่ก็ให้ความร่วมมือปล่อยเขาขึ้นบ้านเลยจังหวะที่ขึ้นบ้านปรากฏว่ากระทืบลูกทันทีและที่สำคัญคือมีการหยิบปืนออกมาโชว์ด้วย
อืม
คือถามว่าทำไมนี่อันนี้ใช่ไหมวงจรปิดที่เข้าไปในบ้าน แม่บอกว่ามีการหยิบปืนออกมาขู่
ค่ะ
จึงไม่มีใครกล้าหลังจากนั้นก็เลยเอาลูกเขาเนี่ยขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับไปกระทืบอีกที่หนึ่งนะฮะแล้วก็ค่อยทิ้งปล่อยออกมาแม่บอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับยอมรับว่าแม่เองก็สงสัยเหมือนกันเพราะตอนที่ลูกถูกปล่อยตัวออกมาทำไมรู้ป่ะ จะแจ้งความป่ะลูกบอกแม่อย่าแจ้งความเลย
ค่ะ
แม่ก็บอกเอ้าลูกถ้ามันอ้างว่าเป็นตำรวจแล้วปืนมาขู่เราแล้วทำไมลูกไม่แจ้งความนี่ฮะแม่ก็เลยสงสัยว่าเรื่องนี้มันก็แปลกๆอ่ะฟังเสียงแม่ให้สัมภาษณ์หน่อยดิ
แม่กังวลใจก็คือว่าเขามาบ้านแล้วมันที่แม่ความคิดแม่มันเหมือนตำรวจนอกเครื่องแบบไงแต่แม่ไม่ได้ออกมาเวลานั้นแม่นอน
อืม
ดูกล้องจากโทรศัพท์
คือ อ่าอ่า
ในห้องแต่ว่าลูกเราพาใครมาอะไรยังไง
ครับ อืม
ก็ไม่กล้าออกมาก็ รอจนไปก็ออกมาเรียกลูกว่าเป็นอะไรมีอะไร
อืม
เขาก็บอกโดนตีมาเราก็ถ้าลูกผิด
อืม
เราก็ว่ากันไปตามผิด
ครับ
ใช่ไหมเราแต่นี่ว่าแม่ไม่รู้หรอกว่าต้นสายปลายเหตุแต่มันไม่สมควรมาทำกับลูกแม่แบบนี้เพราะเขาเป็นเยอะก็เลยพาไปหาหมอก่อนเมื่อคืนนี้แล้วมารู้อีกทีก็แตกตรงนี้เยอะแล้วก็สแกนสมอง
อืม อืม แล้วตอนนี้อาการล่าสุดของแกเป็นยังไง
ปวดหัว
อืม
เหมือนว่าไม่ได้พักผ่อนด้วยหรือเปล่าแล้ว
อ่า
ลูกก็ยังไม่ยอมพูดความจริงบางเรื่องยังพูดกับแม่ไม่หมดคือเรื่องผู้หญิง
เรื่องผู้หญิง คือเรื่องผู้หญิงยังไงฮะ
ก็คือมันเหมือนว่าไปผู้หญิงคนนี้เขาเลิกกับแฟนเขาจริงไหมอะไรเงี้ย
อ่า
เหมือนเพื่อเป็นอาสาหรือนอกเครื่องแบบชุด
อ๋อเครื่องแบบเขามีเสื้อกั๊กด้วยเหรอ
มีเสื้อสะท้อนแสง
เสื้อสะท้อนแสงแต่ไม่ได้เป็นเสื้อกั๊กที่มีโลโก้ตำรวจไม่มีมีไหม
ลูกชายบอกว่ามันมีอะไรก็ไม่รู้โก้เลย
อ่าแถบสะท้อนแสง
แต่สะท้อนแสงใส่กางเกงสีกากีแล้วก็ใส่รองเท้าคอมแบทสีดำ
อ่า
แล้วลูกชายไอ้คนที่เข้ามา
อืม
ก็สะพายกระเป๋าใส่กางเกงวอร์มเสื้อก็เหมือน
อืม อืม
ชุดสืบ
อ่าแต่ที่บ้านเนี่ยเขาไม่ได้ซ้อมใช่ไหม
หุ่นหน่วยการ เขาเข้ามาเหมือนมาว่ามึงมีเงินมีทักษิณ
คุณผู้ชมครับแล้วปรากฏว่าเรื่องแตกตรงไหนรู้ไหมฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย
ค่ะ
แม่ก็แปลกใจบอกเอ๊ะทำไมลูกเรามันไม่แจ้งความวะถ้ามาบอกว่าเป็นตำรวจมาอุ้มเปิดภาพแก๊งที่บุกเข้ามาอุ้มหน่อยโดนจับแล้วนะฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่าแก๊งนี้คุณผู้ชมฮะไม่ใช่ตำรวจจริง ถามบอกเอ้าแล้วเองไปอุ้มเขาเพราะอะไรมันมายุ่งกับเมียผมใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แอบมาคุยกับเมียผมผมก็จัดการสั่งสอนมาเลยนี่คือนาทีตอนจับสภ.หนองปลือนะฮะเห็นบอกพันตำรวจโทธนาวิเศษชัยท่านรองผู้กำกับสืบแล้วก็สารวัตรสืบพันตำรวจโทสุพัฒน์สุดสงไปค้นบ้านหลังหนึ่งครับซอยเขาเรียกอะไรซอยมาบเยเลียเหรอ
ค่ะ
8/1 ไปล็อกตัวในวีรศักดิ์แล้วก็เบื้องต้นจากการเข้าไปตรวจสอบยอมรับว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่เข้าไปก่อเหตุอุ้มจริงแล้วยังพบกับน้องมิ้นอายุ18ปีแล้วก็อาวุธปืนปลอมยอมรับว่าในวีรพลอ๋อเดี๋ยวเปิดภาพวีรพลคู่กันหน่อยถึงว่าทำไมวีรพลไม่กล้าให้แจ้งความ
ค่ะ
มาตีซีกับเมียเขานี่เองอ่ะเปิดภาพนี่แม่อย่าแจ้งความนะแม่แม่ก็บอกไม่แจ้งได้ไงลูกเราเกือบตายแล้วปรากฏผู้ต้องหาบอกมาตีซีกับเมียผมและที่สำคัญคือผมก็เลยวางแผนย้อนเกล็ดเลยให้เมียไปนัดออกมา
ค่ะ
และจากการอุ้มเลยเพื่อสั่งสอนเอาฟังเสียงตอนจับหน่อยจับแล้วนะฮะ
แล้วโทรศัพท์เขามึงเอาอยู่ไว้ไหน
โทรศัพท์อยู่เนี่ยพี่มัน
อยู่ไหน
ถ้าผมให้มันเอามันไม่เอาก็อยู่นี่
อยู่ไหน อยู่ไหน
นั่นแหละ
นี่ป่ะเครื่องสีขาวนี่ป่ะ
ไม่ใช่พี่
แท็บเล็ตเหรอ
เครื่องนี้พี่เอาไปเลย
ใครมั่งมีใครมั่งเอาความจริง
เจ้าของห้องเขาไม่รู้เรื่องหรอก
ก็คือไม่เป็นไรก็ไหนเจ้าของห้องไหน ไอรีเหรอมีไอรีแล้วใครอีก
ไม่รู้เรื่องแล้วก็ไอเบียร์พี่
ไอเบียร์อยู่ไหน
อยู่ซอยตรงข้ามเลย
ฮะ
ซอยตรงข้ามพี่
ซอยตรงข้ามพาไปเอาไอเบียร์
ถามนี่เราไม่ได้ปลอมอะไรเป็นตำรวจเลยนะ ก็คือแบบเหยียดหยามเมียผมอะพี่
แล้วโทรศัพท์เขา
ตำรวจชุดสืบถามทำไมมึงต้องปลอมเป็นตำรวจด้วยเขาบอกเหยียดหยามเมียเขา
ค่ะ
นี่อ้าวจับเรียบร้อยแล้วแสดงว่าเหลืออีก2